สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง channel นี้ค่ะ เพจ Rungthip Timkratoke ค่ะ ใครเข้ามาแล้วค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ขาวบนโลกออนไลน์ แชร์กระจุยไลค์กระจายส่องแสงสว่างนำทางผู้คน กลับมาแล้วนะคะกับช่องเพจ Rungthip Timkratoke ค่ะ กดติดตามกดติดดาวได้ทุกคนนะคะมาค่ะ พลังทีมพลังแชร์ของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ ครูกระแตแห่งบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ มากันแบบเร็วๆปังๆนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เดี๋ยวครูปรับ ปรับก่อนนะคะ โอเค อ่า มีกล้องเห็นไหมโอเค อ่ะ เราค่อยๆทำแล้วค่อยขยับไปนะคะ ขอบคุณค่ะคุณโน้ต <laughs> วันนี้ค่ะครูกระแตจะไลฟ์สดเนาะแต่งหน้ารอตั้งแต่พี่พรพันธ์เนาะพี่พรพันธ์ที่จันทบุรีใช่ไหมคะ แล้วสักพักก็พี่น้องนิสัญญาที่ประจวบสักพักคุณนุชบอกว่าคุณนุชจะไลฟ์อ่ะคุณคุณนุชปทุมธานีจะไลฟ์สดคุณกระแตก็รอวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะแม่มดออนไลน์จะไลฟ์สดกันแบบกระจุยกระจายมากเพราะอะไรคะวันนี้พวกเราค่ะแม่มดออนไลน์ต้องรีบบอก